ประสบความสำเร็จ 3 4 แล้วอีกรอบมันจะมันยกขึ้นไหมครั้งที่สองครั้งที่สองนิ้วเหมือนเดิมครั้งที่สองก็จะไม่ขึ้นเพราะว่า ลองดูสิ ไม่ขึ้นครั้งที่สองไม่ขึ้น ตรงนี้เป็นบึงใหญ่ที่เขาให้อาหารปลาแต่อาหารปลาอยู่ตรงกลางแต่เห็นว่านี่ติดกับศาลาพระราหูกับองค์พระพิฆเนศชมพูด้านข้างเป็นบึงใหญ่นะร่มรื่นสงบเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาตรงศาลาที่ให้อาหารปลาด้านหน้า